ลงกันแล้ว
โอเคครับต่อครับ อันนี้ต่อกัน part ที่สามแบบตะอุ เออจะ นี่เปิดมา
เราชื่อมีคนตายแล้ว
ดูก่อนว่าเป็นใคร โอเค ใครวะ
โดนแบน
โดนแบนนะครับ ไฟล์แฮก
เนื่องจากมันบิน
บิน เออน่าสงสารเขานะครับเนี่ย ไอ้ประตูไม่ต้องเปิด ไม่ต้องปิดหรอกมั้ง อ้าวต้น ประตูเปิดให้หน่อย
ลืมใส่รหัส
เปิดเลย
อ่ะโหพี่ตันพี่ตัน พิมพ์แล้วอ่ะเห็นว่า
อ๋อ
ไอ้นี่อะไรพี่ตันพี่ตันแล้วคือพี่ตัน
โอเค ไม่ต้องปิดประตูนะ
นานไงมันยิงกันเอง
ตรงไหนอ๋อ มันปั๊มของกันอยู่มั้ง ไอ้ต้น โอเค อยู่นี่ อุ้ย สะดุ้ง
มาเราจะพามาดูบ้านหลังที่สอง
ครับ อ๋อ นี่คือบ้านนี่สินะ นี่คือบ้านที่เราสวมรอยนะ
อู
ตอนแรกก็เป็นบ้านพวกนั้นแหละ แต่พอดีแป๊บๆไหน
ไม่ตามจริงอ่ะมาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวบรรยายฟังตามจริงไอ้ตรงเนี้ย
เออ
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นบ้านมัน
อ่ะฮะ
แต่ตอนนั้นมันมีคนต่อบันไดตรงนี้ขึ้นไป
เราก็เลย
เราก็จัดการสวมรอยประตูสวมรอยบันไดเข้ามา
นี่คือง่ายๆ เราสร้างสาขาบ้านไว้หลายหลังเลยจริงๆ แล้วทางขึ้นก็หันษาจริงๆเลย
เออจะเออใครมาใครมาทำบันไดวะอย่าให้รู้นะ
เออ โคตรหันษากลางขึ้นบันได
ขึ้นได้ยัง
เดี๋ยวแล้ว
ของในบ้านนี้เหลืออะไรบ้างวะ
เจ้า ไม่เหลือแล้วมั้งก็
เอ๊ะ
จะมีใครเข้ามาล่ะ นี่นะครับ
เหลือเหลือผ้า
อ๋อ กับ อะไรวะผ้าเดียวเนาะ ที่เหลือเราขนกลับบ้านหมดแล้ว เออกระสุน โอเค อืม
บ้านบ้านสำรอง โคตรมากสำรอง
แบบว่าที่ตั้งสูงกำลังนะ
เออเดี๋ยวไปดูบ้านหน้าแฟคทอรี่กันมันอุดยัง
ง่ายๆนะฮะ
ทางขึ้นละโคตรอุบาทแต่ทางลงโคตรหนุก
เออ ทางลงโคตรหนุกเลย
ปิดตูบ้านด้วย
โอเค โอ้ย มีอะไรไหม
เจอคนเจอคนเจอคน
ใครล่ะครับ
ชุดแดงเก็บกล้องอยู่
เออ เออ
อะไรวะ
เสียงอะไรใครเข้าอ่ะ
อะไรเทศบาลอะไรเทศบาลเนี่ย
มันจอยกันมาเรื่อยๆเลยเว้ยไม่เข็ดกันใช่ไหมเนี่ยถุย จริงๆก็มีกลุ่มอยู่กลุ่มนึงอะโหกลุ่มโหดกลุ่มอะไรวะจำชื่อไม่ได้
เอส โอ จี เอ็ม
ถุยนี่มันนั่นมันกลุ่มเรา
เสียใจแล้วไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
เออก็จะให้แกเข้าก็เข้าไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรชื่อแกมัน ชื่อแกมันตัวเล็กตัวใหญ่เยอะหรือไงวะ
มันต้องจำกัดตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยไง
อืม
คือเกมนี้เวลา add เพื่อนหรือ ที พี เอ จะต้องทำให้ตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันขุดไม้แบบ
เฮ้ยใครวะคนบอกว่าไม่ใช่ อ่ะโดนแบนไฟแฮก
เฮ้ยเฮ้ยบ้านข้างหลังมันสร้างใหม่ใช่ปะ
น่าจะ
สร้างใหม่สร้างใหม่ตอนแรกไม่มี
อือฮึ
แล้วก็ไอ้บ้านตรงนั้นมันเริ่มหายหมดแล้วด้วย
ไป อือฮึ
ไปไปเช็คของ
แต่ว่าเวลากลับไม่อยากเดินผ่านไอ้บ้านพวกนั้นว่ะ ไอ้สโนวี่เนี่ย
นุกเดียว
กูระเบื่อขี้เกียจบวก
ไม่ก็เดี๋ยวไปบ้านตรงริมผาไงไปนี่อะไรวะเที่ยวที่เราไปริมผาแล้วเก็บของไว้ในหลังนั่นก็ได้
อืม เอ้ยมีคนอ๋อไม่มี ตอนนี้ไม้เยอะเลยต้นไปขุดเลยนะ
มึงทำห้องนี้แบบ
ไปไปลงไปต่อ
เออ หิวไม้เพื่อไว้ปล้นบ้าน ตีแบบคุมกันด้วย เออใช่ไอ้บ้านตรงนั้นมันหายอ่ะจะลองไปดูไหม
อ่ะฮะลองดู คือเซิร์ฟนี้บ้านหายง่ายมาก
ที่แป๊บนึงไอ้บ้านนั้นที่เราไปสวมรอยได้ป่าวะ
หรอ
เออใช่ ใช่ที่เราจับได้อยู่มุมได้ไง
อ๋อสรุปว่าเราส่งรอยไปกี่หลังวะเนี่ยกูลืมแล้ว
ไม่รู้เยอะ
แล้ว จี เอส ดี เอ้ยหมา แหม่ ได้อะไร
ผู้กางเกงแดงเออแกใส่อยู่
เออ
กูเช็คบ้านดิ
อือฮึเอ้ยเดี๋ยวผมไปก่อน เซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะตอนนี้
เมื่อวานบ้านโดนปล้นเมื่อวานไม่โดนปล้นหรอกโดนบุก
เออ โดนบุกมันเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วแค่มันเอาของเราที่ตายไปแหละ บ้านสมรอยยังเหรอวะ
นี่ไง
ไหนอ๋อ
นี่ไงนี่ไงที่เรามาเจอ เอ็ม โฟร์ กันอ่ะ
เออจริงด้วยอ๋อ
มันเหลืออะไรบ้างวะ
แล้วเราก็ส่งรอยประตู แมป เหลืออะไรนะ อ๋อเหลือชุดเต็มเลย
เหลือชุดว่ะ
เออ เออ
เหลือแร่เต็มเลย
pickaxe leather อ๋อ
สวมรอย เอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงที่เขาเปลี่ยนชุดก่อน
โอเค
บ้านที่สวมรอยมาดีอย่างนี้นี่เอง
สวมรอยแล้วขโมย
เอ้ยมีปืนพกด้วย
ฮะ
มี pickaxe leather
อ๋อ
ดูดิมันมีคนมาพังตรง มีคนมาพังข้างบ้านแล้วด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
หินหรือคนนอนตรงนั้นอ่ะ
ไหน เอ้ยอะไรวะ ไม่ดูไม่รู้อ่ะ
น่าจะ
ไปเลย
ขีด
เหรอวะ
ลองดูดิ
มาด้วยกันสิ
วิ่งไปดิ
ตายแต่กูเสียว
อันเนี้ยแหละคนเนี้ยคู่กลับมา
อืม ฮะ อะไร
กลับมากลับมาเจอคน
คนไหน
มาบนบ้านไปเก็บของอยู่ นี่ไงมันวิ่งเข้ามาแล้ว
ว่าไหนอ่ะ
เรา เขามองไปทางซ้ายมองไปทางซ้ายคนไม่ใส่ชุดเราฆ่าหมด
เออ
คุณได้ปะไปเก็บของอยู่
เห็นเห็นเห็นเอาไหม
เข้าใส่
จัดไป
ชาร์จ
เฮ้ยหวัดดีน้อง นายทำอะไรแถวนี้เอ้ยเข้าไปใกล้กันก็ได้ทักทายหน่อย ทักทายเขาหน่อยนะหรือจะปล่อยเข้าไปดี
ฮัลโหล ยู
เอาไงมาจัดการไปเลย เออน่าสงสารเขา
โอ้ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยไม่น่ามาให้เรายิงเลย
ไม่น่าเลยศพมันนี่แบบ
โอเคขอบคุณสำหรับไม้ขอบคุณสำหรับกระสุน
หนึ่ง
ขอบคุณสำหรับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
เออเออ เออโอ้
มาต้นกล่องฮะ
ดูศพมันดิ ดูศพมันดิน่ารักคุกี้คุกี้อืมไปทำไมอ่ะ
เออน่า นั่นสิ เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ดูศพมันดิ
เออ ฮะ
เอาไปด้วย
ถอย
เอ้ยเอ้ยอย่าเตะมันกลับมาเอาไปไม่ไม่
เออช่างมันเถอะเร็วเร็ว
เอ้ยบ้านใครวะ
อืม ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
คนน้อย
นี่ตะเวนฆ่า นี่ตะเวนทัวร์ฆ่าคนใช่ไหมเนี่ย
ไปหน้าแฟคทอรี่อ่ะ
แต่ถึงเมื่อกี้ถึงแกตายผมก็ฆ่าได้อยู่ดี
ก็โดนลูกซองเข้าไปเมื่อกี้โดนโดนเข้าไปสองนัด
อืมก็ตาย
นี่นะสองร้อยสองร้อย
ช่างมัน เราจะมาเจอมาเจอไปเดี๋ยวเจอกลุ่ม
นี่ไอตัวนี้
สองนัดวันเนี้ย
มันไม่บอก
ผมไม่ถาม
อ้าว
<laughs>
ปกติประดับเดี่ยวไม่ใช่เหรอ
ไปสองนัดนัดเดียวนั้นมันสัตว์มันหมีแรด
เออว่ะ แต่ไอ้บ้านเนี้ยน่าปล้นนะ
ในบ้าน เออดูดิก็มีรั้วหนามเหรอเออ ไอ้นี่อ๋อ
มัน ไม่มันสร้างบ้านคล้ายกับตรง ที่เราอยู่อ่ะที่มันปีนรถแถวหมด
ไอ้ต้นกระสุนช็อตกันมันเอามามาเอานี่
ไม่เอาเก็บมาเลย
อ๋อโอเคโอ้ยกระตุกกระตุก
เก็บมาเดี๋ยวค่อยเอามาให้ได้เดี๋ยวเราเช็คคนฮะ
ขี้เกียจเก็บเยอะปล่อยให้ของ
บ้าน
นะ
บ้านมันนี่น่าปล้นนะ
ใช่ น้ำหนามโคตรหนามเลยจริงๆแล้วมันจะขึ้นบ้านยังไงวะ
จริงๆแกอยู่ แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
อยู่บ้านได้ยินเสียงวิ่งไปละ
บ้านไหน
บ้านหนามอะที่แกมา อยู่บนหินก็แล้วกัน
โอ้คนละหินกันเลยไอ้เนาะ
เออ
เพื่อนแน่
ไม่เอา
ไป
อันตอนนี้กระสุน
ไหนวะ ไม่เราไม่ใช่ชื่อต้นเราชื่อตันนะหกเจ็ดแปดเลย
ด้านเลย
เออครับ
โอ้ยกระตุก
คนเยอะแล้วแม่งกระตุก
รอบ map นี่จะวิ่งรอบ map ใช่ไหมเนี่ย
มันมีบ้านบนเขาตรงนี้หลังหนึ่งจะจำไม่ผิดอ่ะ
อ่าฮะ
แบบนี้จะพาเที่ยวชมแมปลัด
ถ้าเจอสัตว์พวกนี้อย่าไม่ต้องฆ่าหรอกกระสุนเราไม่เก็บปืนเราไม่เก็บเสียง
เราไม่กลัว
เฮ้ย ถ้ามา sniper มา เอ็ม โฟ โป๊ะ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  headshot เข้ามาไปเลยนะ แต่ระยะเอ็ม
เอ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้หลังหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
พีไฟว์ นี่ เออบ้านตอนนั้นที่มาพักกันครึ่งวันใช่ไหม
เออข้างล่างหรือข้างบน
ที่ไหนอ๋อ
คือไอ้กลุ่มเมื่อกี้ไอ้สามคนนะตอนแรกอ่ะตอนที่เรามาเซิร์ฟนี้ใหม่ๆแล้วก็ยิงมันนะ
หรอวะ แล้วพวกนั้น
อ่ะก็ไอ้ตัวเคนั่นไง
อ้าวไอสโนวี่ครับอีกแล้วมันตายอีกแล้ว
นี่ไงตรงนี้ไงที่เราตายจำได้แล้วบ้านอยู่ตรงนี้แล้วข้างล่างไง
เออ เอ้สโนวี่ครับนี่รันทดว่ะโดนโดนหลายคนฆ่าหมดแล้ว ไอ้พวกเนี้ยเอ้ยงั้นแสดงว่าไอ้พวกนั้นก็ต้องอยู่ แถวบ้านนั่นดิ
ก็มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออว่ะ ไอ้พวกคนโหดเนี่ย มัน headshot ตลอดเลยอะ เป็นไงมีอะไรไหม ถ้ามีจะได้ mark เอาไว้ว่าแต่ได้ยินเสียงใครยิงก่อน
ไม่ตกครับ เออใช่ครูแกแกได้ยินเสียงยิงปืนปะ
ได้ยิน เอ้ย
โอ้โหบ้านเหล็กขยะใหญ่คือ
บ้านเล็กนะแบบเอ้ยมันไอ้บ้านไม้เปล่าวะเอ้ยหลังที่เรามาเออหลังที่เรามานี่หว่า <laughs> ด้วยความพยายามยิ่งยวด
บึ้มแล้วเฟลอ่ะ
นะ
ไอ้บึ้มแล้วแม่งเฟลอ่ะ
เออเฟลมันย้ายของ เอ้ยมันเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วนี่หว่า
บ้านไม้อยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อเออว่ะ
ปืนอะไรวะ
เอ้ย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 เฮ้ยสโนวี่ครับคิวเลยเว้ยโอ้โหโหดว่ะ
ที่คิวพูดเดียวกันเองก็ดูดิ
เอ้ยไม่ใช่เค
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันอยู่บ้านเดียวกันนะ
เอ้ยเปล่าไอ้นี่เนี่ยคนละคนละบ้านกันฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
รั้วบ้านนี้หายแล้วแสดงว่าของอยู่บ้านเหล็กหมด ได้เวลาค้าบีเว้ย
แล้ว เอ้ย
ไม่ตาย เก็บของด้วยที่เขียฮะ
เออ
อยากจะบอกว่าแหลกแอกแอก
อ่ะต้นต้นต้นนี่กระสุนช็อตกอน
น่ะ
อันหนึ่งอันนี้ไป เสื้อ นี่ เก็บให้หมดเอานี้ก็พอแล้ว กางเกงเอานี้ เอายาแรดมา โอเคฮะ
เฮ้ยปูรับตัวด้วย
อะไรหรอ
มีสองคน
ฮะ เออว่ะ มีอะไรไหม
มียามีของมีชุดแดง
ไอ้ต้นจัดการตัวนี้ดิ
เอาหนึ่งรูดของอยู่
มันคิวกันต่อแล้วให้ตายเถอะจะคิวกันไปที่ไหนวะ ก็เหมือนเราเมื่อกี้
ดูมันดูมันทำไง
อืม อะไรอ่ะ
มันปีนขึ้นไปด้านบนเลย เลื่อยมันปีนมาด้านบนด้านบนมันไม่มีอะไรให้ดู
อืม เขาต้องบึ้มจากด้านล่างเว้ย
โอ้
นะ
โคตรหล่อบึ้มจากด้านล่างมา
นี่แต่เห็นเมื่อวานนี้โคตรหล่ออ่ะเออเออเออต้นอยู่ไหนเนี่ย
เจอคนอยู่บนบ้านหนึ่งคน
ตายยัง
นี่ไงคน
โอ้ยต้นอันเนี้ยไป ของก็หมดแล้ว อ๋อไอ้นี่มันฉลาดเหรอเออมันมันระเบิดตั้งแต่จากบน ไอ้แต่อ๋อนี่ไงที่ผลงานที่เราระเบิดเอาไว้ <laughs> ผนังนี่โอ้โหระเบิดกับมือเลยเนี่ย
เฮ้ยผู้เอานี่ไปด้วย
นะอะไร อะไรอ๋ออ๋อ
บ้านเราขาดแคลน เรามาเอาของที่เราฝากนายไว้
workbench โอเคเอา workbench กลับมา
เอาดิ
โอ้ย สวมรอยเลยไหมบ้านหลังนี้ไม่ต้องหรอกเราสวมรอยไม่ได้หรอก
เอาดี workbench อะ
อ่ะไม่คิดไม่อย่างกูแกวางหรือกูวาง
แกวาง
เออว่ะ อืม โอเค ขอเอาของที่เราฝากไว้คืนนะจ๊ะ โอเค
อุ้ยลั่น
เฮ้ย ไปเข้ามา
ไม่ไหวว่ะลำสี่เยอะยาไม่มี
เอาเอายาเข้าไป
จะมีเท่าไหร่
สิบเก้า
ใครเข้าอ่ะ
ก็กู
เอางี้เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกล้องไงแกตัวข้างนอกไป
อ๋อ อะ
เออถ้าจะได้ยินเสียงปืนไม่ต้องสนใจนะ
ยิงสัตว์
ไม่แกดูริมริมข้างนอกไปเพราะว่าข้างในนี่มีหมาไงเรายิงหมาด้วย
อ๋อ โอ้ย กระสุนเยอะเกินกลับบ้านไปก็ต้องทิ้งอยู่ดี เจอยาแล้วว่ะ
กินเลยกินเลย เออถ้าจะได้ยินเสียงปืนไม่ต้องใส่ใจนะเรายิงมาเออพูดไปต่อบิ๊กนะ
อ่ะฮะ
อันนี้ด้วยเอาเรือยาวด้วย อุ้ยเฟลเฟล อยากจะบอกว่า
ฮะ
อยากจะบอกว่า
ว่า
ห้าร้อยแล้ว
กินยาซะสิ
เหลือลดรัวๆลดรัวๆลดรัว หกร้อยหกร้อยหกร้อยสามสิบ
ก็กินยาซะสิครับ
ไม่เอาเลือดมันลดแล้วมันไม่ตายวะเฮ้ยเลือดมันลดอ่ะแต่ เอ้ยมันเจ็บแต่เลือดมันไม่ลดอ่ะ
เหรอวะ
เออ อ้าวไอ้นี่ไปตายแล้วไอ้พลสัน
ไม่แต่ เออไอ้แต่ไอ เอ เอ็น ดี อะไรนั่นน่ะอ่านชื่อไม่ออกกูก็ทักคิวไปนะจำได้ไหม
ไอ้ที่มันมาบ้านนะมันมาแบบโง่มาแบบฮัลโหล
เออจู่ จู่จู่ๆข้าง จู่ๆมาข้างๆเฉยเลยเออก็ยิงไป เออระวังหมาเออไม่ต้องระวังเข้าไปเลย ไอ้ไม้
ไอ้รู้
เอา
สวัสดี แต่ตรงนี้ไม่ไหววะ
ต้นอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ต้นอยู่ไหน
ผมพูดตรงๆวะ
เออ
เก็บของอยู่ข้างหลังอะ
ไหนวะ อ๋อมาข้างหน้า
เมื่อกี้อยู่ข้างหลังไงตอนนี้วิ่งไปแล้ว
อ๋อ เร็ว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 
อย่าละ อย่าอย่าแล้วแค่นี้เข้าสมองเข้าบิ๊กแลนไม่ไหว
กูมียี่สิบเอ็ดอันละ
อย่างนี้เดี๋ยวแกยิงมียิงหมาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเราเข้าเอง ฮะเพราะว่าข้างในนั้นเดี๋ยวพวกแกลงไงใช่ไหมล่ะ
เออชอบลง
อ่ะมันโยนมา
เอาแบ่งไปครึ่งนึงก็แล้วกันเผื่อกูต้องกันไป พอยัง พอไหม
ยี่สิบเอ็ดน่าจะพอ
โอ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วปะเราไม่เห็นนะ
ไหน
เนี่ยข้างหลังเนี่ยเราไม่เห็นนะ
เออก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ะ จริงนะแต่มันมีบันไดด้วยว่ะไม่เห็นจริงนะบันได
ไม่แน่
ไม่แน่
อ่ะทำไมไปบ้านนั้นอ่ะมีบันไดเราเปิดไป
อ่ะ เออ
ไอ้
เอ้ยข้างในก็มีของนะต้นเดี๋ยวมาร์คบ้านหลังนี้ไว้ก็แล้วกันเผื่อมาบึ้มเอาหาก็แล้วกัน อยู่ไหนเนี่ย
บึ้มเลยก็ได้จะบึ้มเลยปะล่ะได้กลับไปบ้านหรอไปเลย
ก็รอกำลังคนมาก่อนตอนนี้คือเซิร์ฟยังเถื่อนอยู่ตรงเนี้ย
เถื่อนเถื่อนดิเราเราก็เถื่อน
อืมก็เราก็เถื่อนเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ประวัติภูคิวก็เริ่มมีเริ่มมีมาเยอะๆแล้วนะ
อ้าว แจ็ค
ไอ้แจ็คจอยแล้วออฟจอยแล้วเล็บตลอดเลยจอยตั้งแต่เช้าแล้ว ตัวก็ไง
เออทางตันเออ
เออ
เอานะอืมตรงนี้ไปได้
เอ้ยโอ้ดีเอ้ย กระตุกอ่ะ เอ้ย สักครู่ต้นแล้วก่อน โอเคไปได้ละ
กระตุกขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้เห็นโดดแล้วโคตรสูง
โอ้โหกระตุกกระตุกก่อนสินะ
ไม่ใช่เอามาแล้วเจอชุดดับนอนอยู่ข้างบนนี่แบบ
โอ้เฮ้
หมดแม็ก
หมดแม็กครับเอ้ย
เอ้ย
นั่นมันอะไรนะ
มาร์คหนึ่งหลังจำไว้
จำเอาไว้แล้วไปด้วยกัน ไอ้แจ็คนี่จะ
มันโดน มันโดนแล้ว
ไม่ ไม่เหมือนละ โอ้ กล่องอยู่
ไอ้ผู้ไอ้ผู้ทำลายประเทศ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเจอได้เจอได้ โอเคอู้เหล็กเยอะเบย แฮะแฮะ
ไอ้ขี้โกง
แฮะ
ไอ้ขี้โกง
แฮะแฮะ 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 แฮะแฮะ
กลัวอะไรเนี่ย
เออแบบ
ของน้อยวะเฮ้ย
ต้นมีกล่องยาไหม
ไม่มีเลย
กระสุน
เฮ้ยเราขอเปลี่ยนกางเกงนะ
เออ
เราเจอเคปล่า
เออ
มีลูกซองกับผัวปะ
โอ้ยกระสุนเต็มเลยอ๋อลูกซองเหรอไม่เอาอ่ะ เอ้ยต้นยาแรดห้าสิบหกโอเคใช้ได้อยู่เยอะมาเอา
มีแร่เหล็กอ่ะมันมีแร่เหล็กอ่ะเอาไปดิ
โอ้ กล่องยาเยอะมาก เออทิ้งอะไรดีวะทิ้งอันนั้นเอากระสุนไว้
มียาแร่ยี่สิบเอ็ดกำแพงบ้านกินน้ำแป๊บ กระสุนลูกซองก็เยอะฟุด
กระสุนลูกซองเหรอเออต้นนี่กระสุนลูกซองเอาไป
ไม่เอา เดี๋ยวค่อยเอา
อืมอยู่ในกล่องนี้ก็เยอะแล้วเนี่ย ยาแร่เต็มเลย
กำลังสร้างหลังลงมาดีกว่า กระสุนลูกซองเต็มสองร้อยห้าสิบ
โห
โอ้ยบ้านเหล็กเพียบอ่ะเฮ้ย
ไอ้ต้นเอายาแร่ไปเดี๋ยวเต็มเบอร์อู้อุปกรณ์สร้างบ้านเหล็ก เออช่างมันเถอะแล้วก็มีอ่ะแต่เอากลับไปด้วย
ไม่ไหวแล้ว
ของจะเต็มไม่จะเต็มแล้ว ไอ้ต้นเอากล่องเลื่อนไหม
ไม่
เหรอ
ตัวเต็ม
เอออะไร เอาอะไรไปอีกดีวะเนี่ย เอ้ามีของฝักมีนี่เหรอวะ โอ้โห จัดไปบ้านเราจำจำเป็นต้องใช้เหล็กมหาศาล บาริเคดนี่ทิ้ง เออห้าสิบเก้า แมป workbench เหรออะไรวะเออ เอ้ย นั่งช้อปปิ้งอ่ะใช่ไหม ต้นกูว่ากลับไหมของเต็มแล้วอ่ะ อุปกรณ์สร้างบ้านเนี่ยจะเหลือให้มันไหม
จะยังจะเหลือไว้อีกเหรอ
เออเอาไป
แล้วว่ามันดีใจนะที่เราปล้นแล้วเรา เหลือให้มันบ้าง
เอาอะไรไปอีกดี มีพื้นแล้วเอาเสาไปไหม
เอาไปให้หมดแล้วเหรอ
กูเอาตัวกูเต็มอ่ะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วมันเอ้ยมันเหล็กเหล็กสมควรนั่นกว่า
หรือว่าใครจะ
เหล็กออกไป
กระสุนทิ้งไปเถอะกระสุน
เออว่ะ
โอ้
กระสุนเยอะเกิน
กระสุนปืนพกก็ทิ้งไปก็ได้
เออเนาะ
ที่เราทำมหัศจรรย์ให้
What the
ดูแลนะโพ
อืม
จะคอยดูแลนะ
อ่าฮะ
ดูนี่นะ
อ่าฮะ
เตรียมใจยัง
อ่าฮะ เออ ต้นเอ้ยสวมรอยได้อือหือ
ลาดเดิม โทรศัพท์ ร้านโทรศัพท์อ่ะ
อ่าฮะ อ่า
ก็คือมีปัญหาวะเฮ้ย
อะไรวะ
มันเข้าไม่ได้ ผัวของในรังนี้ออกออกทีดิ
อ่าฮะ
ของในรังเนี้ย
อ๋อ ของไอ้รังนี้เฮ้ยนั่นนะ
เยอะแยะออกที
shotgun กระสุน shotgun โอ้ยของเต็มสักครู่เอาอะไรอะไรทิ้งดีวะเบอร์เบนซ์ทิ้งเลยนะ
ทิ้งไปเถอะ
เออ โอเคแค่นี้แหละ
เอาออกหมดยัง
เอาเท่าที่จำเป็นออกแล้วที่เหลือทำลายได้เลย
ไม่ไอ้รังเนี้ยไอ้รังที่เราจะเข้าไปเนี่ย
เออนั่นแหละ
จะเอาอะไรไว้ไหมอ่ะไม่เอาจะยิงแล้ว
ก็ยิงไปเลย อืม เออ
เจอของอะไรวะบ้านเล็กอ่ะที่เราดูฮะ
อืมเมื่อกี้อะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากกระสุนลูกซองเต็มเลย
เออมันมีเฟอร์แนนซ์เดียวได้หวัง
อือฮึ กลับ
บ้านเหล็กเยอะแยะเลย
กลับบ้านเลยไหม อืม เอาไง
ใครจะไปเดี๋ยวทีพีดีกว่า
โหลวะกูยิ่งจำทางกลับบ้านไม่ได้อยู่
เดี๋ยวเรากลับไปเอง
อ๋อ
แกแกนั่งเล่นไปแถวนี้ก่อน
อ๋อ แล้วแกจะรอดเหรอวะจะไปสบายแน่นะ
แน่เดี๋ยวไปไปสบายแล้วแบบขึ้นสวรรค์
งั้นเดี๋ยวกูจะหลบอยู่ในบ้านหลังนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึง
ตามสบาย โอ้เจอคนอยู่ในบ้าน
โอเคมาแล้ว
ปหนึ่งเรียกวอสองออกมาทางถนนมีบ้านหนึ่งหลังทางขวาอีกหนึ่งหลัง
แล้วประตู
น่าน่าจะปิดเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเอางี้โพเดี๋ยวเรากลับไปบ้านใช่ป่ะทีพีมาใช่ไหม
โอเค
ทีพีมาแล้วแกวิ่งกลับไปบ้าน
อ๋อแกเดี๋ยวกูทีวีไปดีกว่า
ยังไงไม่จะเอาของอีกป่ะบ้านนั้นอ่ะ
อ๋อไม่เอาแล้วตอนนี้ก็
เออวะเออไม่คือบ้านมันอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราค่อยมาดีกว่า
เออ ยังไงแล้วก็สวมรอยเรียบร้อยบ้านหลังนี้
โอ้อะไรกันวะ
อืมมีอะไรเอาอีกว่า
เออช่างเลย
อืม อีกอ่ะ จะถึงบ้านยัง
ทีพีมา
ถึงแล้วเหรอ
เออพิมพ์เขาว่าสแมัคเขา
S M A C K แค่เนี้ยได้เหรอ
ลองพิมพ์ดูดิ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นอ่ะ
โถไม่ขึ้นเลยจริง
ไม่ขึ้นเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้สองร้อยสองร้อยก็ตายน้อย
เออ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 กระตุกเออเจอเออ
กระตุกอีกก็เราวิ่งอยู่
แต่แต่แท้กลับถึงบ้านเราสักทีบ้านแสนสุข
จะเข้าประตูไหนดีวะ เข้าประตูเหล็กดีกว่า
ตอนเดี๋ยวยังปิด โอเค โอเคครับงั้นก็สำหรับ part นี้ก็ค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆสินะ แต่ part ก็สั้น
ตามใจ
โอเคต้องโอเคเออก็เออโอเคครับเออโอเคนะอะไรอีกวะ ถุย
เรา หัวหลังก็ได้
โอเคงั้น see you again next time next time นะเจอกันวันหลังนะครับโอเคครับจบครับ